อันนี้ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไม้นี่ยาวประมาณ3 เมตรครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้เขาปลาครับผมมาเขาปลาใหญ่ครับมื้อนี้ พ่อปลาพ่อผู้ก็พัฒนา เขาปลาใหญ่ปลาลึกไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับทั้งหลังนี่ครับ เป็นร่องใหญ่ๆครับผมร่องใหญ่ขึ้นไปเทิงมันครับ เป็นปลาไม่เอาครับมีแต่ปลา ยังเขียวอุดมสมบูรณ์ครับผม คักแน่ครับผมเป็นใบเฟิร์นใบหยังเป็นตาอ่อนซ้อนครับ ห้อยกันหลายครับห้อยฟ้านห้อยหมูกันหลายครับ หาลังคนก็ว่า เห็นแต่ห้อยพ่อแต่ห้อยบ่เห็นโตจากเชือครับโตก็เห็นครับแต่ผมบ่กล้าเอาลงครับผม เนาะผมก็ ยังใหม่อยู่ครับยังบ่ทันกล้าอีหยังหลายอยู่ครับผม ย่านมันผิดกฎผิดอีหยังหลายอย่างครับ อย่าว่ากันเด้อครับ FC ก็ได้ เอาไว้โดนๆกันครับเดี๋ยวผมที่เอาลงให้เบิ่งครับผม ไปครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับดักครับ กับดักเอาไม้เฮ็ดบ่ได้ใส่ลวดบ่ได้ใส่สลิงเด้อครับเด้อ ติดตามไปเบิ่งครับ เป็นปลาใหญ่ครับอันนี้ ปลาดงดิบเลยล่ะครับ เบิ่งต้นไม้มันแต่ต้นใหญ่ๆครับผม ต้องใส่ความระมัดระวังครับอันตรายแห้งครับเพราะอันปลาใหญ่แบบนี้อันตรายรอบด้านครับผม เบิ่งทางครับ ทาง ห้อยเที่ยวไปพุ่นครับ หลายครับจัดหลายแน่นอนครับผมเป็นแบบนี้ครับ ให้เบิ่งต้นไม้ครับผมพุ่น มีแต่ต้นใหญ่ๆครับต้นใหญ่ๆสูงๆครับผม เป็นปลาใหญ่ปลาดงดิบเลยแหละครับแถวนี้ครับผม ปลาใหญ่อีหลีครับบ่กล้าเข้าไปลึกครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับ หุ่นเบิ่งเอารถครับ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม บ่กล้าเข้าไปลึกครับ หุ่น เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาหมูมานำครับผม เบิ่งต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ อันนี้ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไม้นี่ยาวประมาณ3 เมตรครับผม แล้วก็เอาทั้งท้ายมันครับท้ายมัน ท่านข้างบนมีหม่องพาดก็เห็ดไม้งามนะครับไม้งามค้ำขึ้นไว้ครับผม แบบนี้ครับ ตัวนี้เขาก็กดลงครับ กดลงผมที่มัดติดกับต้นไม้นี้ไว้ครับผม ครับผม นี่ก็สิประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ นี่ผมเอาขอนไม้มาทับไว้ครับผมนี่ เพิ่มน้ำหนักมันครับ เบิ่งครับ สุดยอดครับผม กลไกก็มีส่ำนี้แหละครับผมนี่ เอามาค้ำใส่นี่ครับ เดี๋ยวติดตามไปนำกันครับผม สำหรับกลไกก็สิมีแค่นี้เนาะครับพี่น้องนี่ ทั้งท้ายมันก็ค้ำขึ้น ทั้งกลางก็ดึงลงครับ เฮ็ดให้มันเป็นสปริงครับผม นี่ ส่ำนี้ครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับกลไกส่ำนี้ สัตว์ใหญ่มันก็บ่ได้ดอกครับผม เพียงแค่ว่ามาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งซื่อๆครับ นี่คันแม่นอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดกระรอกกระแต หนูนา ไปจั่งซั้น พวกนก พวกงูได้อยู่ครับผม สัตว์น้อยๆครับผม แต่ว่าสัตว์ใหญ่เฮาก็ต้องเอาไม้ตัวนี้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นครับผม ขนาดใหญ่ให้มันน้ำหนักหลายๆครับ เอาไปใส่ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดสนใจครับผม สัตว์น้อยๆครับ ได้ครับ กระรอกกระแตจำแบบที่ผมเว้าบอกมาหั่นครับ ได้ครับผม นี่กลไกมันครับ ทำนี่ อันนี้เฮ็ดให้มันลงต่ำกว่านี้จักหน่อยครับผม ให้มันเรียบแบบนี้ครับ อันนี้มันเฮ็ดยากครับผม มีแต่ก้อนหินครับ ผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับ นี่ ก้อนหินหลายครับผม อันนี้ก็สิปล่อยไว้นี่ครับ ว่าสิมีหยังมาซูนมันบ่ครับผม เรียบร้อยครับ มาเฮ็ดกับดักให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับสัตว์น้อยครับผม หาลวดสลิงบ่ได้ครับ บ่คือหม่องเก่าที่ผมอยู่ครับผม หม่องนี้มันหายากครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปมาเลาะป่า แล้วก็เฮ็ดกับดัก ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆครับผม ติดตามกันต่อคลิปหน้าเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับผม